สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในช่อง bulldog tv นะครับนะเช่นเดิมครับเราจะอยู่กับโลกสมบูรณ์มาจัดกันเลยดีกว่านะครับนะ หอกสงครามสีแดงเลือดนกที่มีขนาดมหึมายาวหลายหมื่นลี้เจาะผ่านโลกนี้มันปลดปล่อยแสงสังหารไม่รู้จบเจตนาฆ่าของสวรรค์ร้นออกมาอย่างไม่สิ้นสุดนี่เป็นการลงมือราชามาตะที่ขึ้นฝั่งมาแล้วเขาเป็นเหมือนภูเขาปีศาจร่างกายตังงาดและสูงเกินกว่าจะอาจเอื้อมถึง ปัจจุบันเป็นเขาที่กำลังดำเนินการอยู่ไม่ว่าหอกจะเคลื่อนที่ไปทางใดมันจะแทงสังหารสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในอาณาจักรทะเล นี่เป็นการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมมากมีสิ่งมีชีวิตมากมายเฝ้าดูเหตุการณ์ครั้งนี้บางส่วนรีบหลบหนีออกไปอย่างรวดเร็วในท้ายที่สุดหอกสีแดงฆ่าสิ่งมีชีวิตโบราณในทะเลเลือดเต็มท้องฟ้ากระจัดกระจายไปทั่วทะเล ในระหว่างกระบวนการนี้พวกเขาไม่ได้พูดแม้แต่คำเดียวมีเพียงลงมือกันโดยตรงเท่านั้นมันเป็นเพราะพวกเขาเป็นศัตรูเก่าคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วตั้งแต่หลายยุคหลายสมัยก่อน ในทะเลรอยประทับสีทองขนาดใหญ่ได้บินออกมาปกคลุมสวรรค์และปฐพีปลดปล่อยรัศมีพลังที่น่าแตกตื่นตกใจปราบปรามโรคฆ่าสิ่งมีชีวิตทั้งหมด ด้วยเสียงปึงรอยประทับอันยิ่งใหญ่สีทองนั้นกระแทกเข้ากับสิ่งมีชีวิตที่เหมือนเทพปีศาจทำให้ร่างกายของเขาแตกออกจากกัน ปากของเขามีเลือดไหลออกมาเขาพยายามต้านทานแต่ไม่สามารถหยุดมันได้อาวุธและชุดเกราะในร่างกายเขาระเบิดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ในท้ายสุดสิ่งมีชีวิตบนชายฝั่งก็ระเบิดกระแทกเข้ากับหอกสีเลือดด้วยรอยประทับอันยิ่งใหญ่นั้น ในทะเลอาณาจักรคลื่นซัดขึ้นสู่ท้องฟ้าเกือบจะกลืนกินอาณาจักรทั้งหมดในสวงสวรรค์มีร่างหนึ่งยืนอยู่บนเกาะเขาดูผ้ามัวอย่างมากแต่เขาถือดาบยาวที่ส่องประกายโอบล้อมไปด้วยรังสีอำมหิตที่น่าหวาดหวั่นข้ารอเจ้าที่นี่มาหลายปีแล้ว เมื่อสิ่งมีชีวิตตัวนั้นพูดจบลำแสงของดาบก็โผล่ออกมาพร้อมกับเสียงชั่วมันน่ากลัวเกินกว่าจะเปรียบเทียบพอจะแยกจักรวาลทำลายล้างโลก ในทะเลมีเจดีย์สีเขียวปรากฏขึ้นเรียบง่ายและเก่าแก่ร้อยอยู่เหนือศีรษะของใครบางคนมันปลดปล่อยแสงที่มีรัศมีของใบมีดออกมาโดยตรงรังสีสังหารทั้งสองปะทุขึ้นอย่างดุเดือดพร้อมกับลงมือฆ่าฟันกัน อย่างเข้มข้นที่ชายฝั่งของทะเลแห่งนั้น โลกนี้กลายเป็นความโกลาหลทั้งหมดนี้เป็นเพราะอาณาจักรทะเล ในขณะเดียวกันกลุ่มผู้เชี่ยวชาญบางส่วนก็ขึ้นมาบนฝั่งกำลังจะสร้างความหายนะในสวรรค์ดำเนินการการเผชิญหน้าครั้งนี้ยิ่งใหญ่ที่น่าสะพรึงกลัวสุดอุบัติเหตุเพียงครั้งเดียวแล้วแม้แต่สวรรค์ก็พังทลาย ในวันนั้นลุงเจ็ดสีทอดข้ามกำแพงอาณาจักรทำให้เกิดรอยแยกที่น่าสะพรึงกลัวในเก้าสวรรค์เบื้องบน ซึ่งเกิดจากดาบอมตะที่มีสีม่วงและเป็นประกายเจตนาฆ่ามันพุ่งขึ้นสู่สวรรค์มีสัตว์ร้ายตัวหนึ่งที่ต้องการข้ามจากอาณาจักรทะเล ในมือของเขาถือกระบองเขี้ยวหมาป่าขนาดใหญ่และใช้มันกระแทกเข้ากับดาบสีม่วงนั้นนี่คือคนป่าเถื่อนที่สวมชุดซึ่งถูกทำมาจากหนังของสัตว์ร้ายโบราณตอนนี้เขากำลังโจมตีเจ้าของดาบอมตะผู้เชี่ยวชาญหลายคนเห็นฉากนี้ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ก้าวสอนสิบพิภพ เจอกับการโจมตีมีผู้เชี่ยวชาญจำนวนนับไม่ถ้วนที่ออกจากอาณาจักรทะเลและต้องการจะลงมาบนดินแดนนี้โดยไม่ทราบจุดประสงค์ของพวกเขาพวกเขาทรงพลังเกินไปน่ากลัวเกินกว่าจะเปรียบเทียบพวกเขาไม่กลัวที่จะได้รับผลกระทบกรรมอันยิ่งใหญ่พวกเขาพยายามบุกเข้ามาโดยตรงอย่างไรก็ตามบุคคลเหล่านี้มีศัตรูเก่ามากมายเกินไปพวกเขาจึงถูกโจมตีระหว่างทางดังนั้นทางเลือกเดียวพวกเขาจึงมีแต่ต้องต่อสู้จนตัวตายหรือสามารถสังหารศัตรูได้เท่านั้นในวันนั้นในเก้าสอนสิบพิภพมีดินแดนปิดผนึกโบราณหลายแห่งที่ส่องแสงสิ่งเหล่านี้มาจากดินแดนปิดผนึก ในเวลานี้พวกเขาเปิดใช้ค่ายกลที่ไม่ใครเทียบได้เพื่อป้องกันตัวเอง มีคนไม่น้อยที่ตั้งปณิธานว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับผลกระทบของกรรมนี้ พวกเขาไม่ต้องการเข้าร่วมในความโกลาหลของการทดลองครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น ในราชสำนักการแสดงออกทุกคนเริ่มจริงจังภัยพิบัติครั้งใหญ่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วไม่มีผู้ฝึกฝนคนใดสามารถหลบหนีจากมันไปได้อย่างไรก็ตามสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นแข็งแกร่งเกินไปในเวลานี้นอกแดนรกร้างมีเสียงที่น่าตกใจทั่วโลกดังขึ้นราวกับว่าทะเลกำลังคำรามเหมือนกับว่าจักรวาลกำลังแตกสลายความผันผวนนั้นรุนแรงกว้างใหญ่และไร้ขอบเขตสิ่งมีชีวิตของอีกฝ่ายกำลังจะลงมาการแสดงออกของมดเขาสอดนั้นเย็นชา ไม่มันคือพื้นที่ฝังศพโบราณย้อนกลับไปในตอนนั้นเมื่อเส้นทางของอีกฝ่ายถูกปิดผนึก แม้แต่พื้นที่ฝังศพโบราณก็ถูกปิดผนึกไว้เช่นกัน ตอนนี้สถานที่แห่งนั้น ได้เปิดขึ้นแล้ว นี่ไม่ใช่ข่าวดีโลกกำลังวุ่นวายแต่ราชาพื้นที่ฝังศพโบราณก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งในโลกนี้เป็นไปไม่ได้ที่จะบอกพวกเขาเป็นมิตรหรือศัตรูในเมื่อไม่มั่นใจพวกเขาเป็นมิตรหรือศัตรูดังนั้นทุกคนต้องคิดไว้ในทางร้ายก่อน เสื้อหารุกยืนขึ้นตอนนี้เขาไม่มีเวลาจริงๆหลังจากการต่อสู้ครั้งนี้จะเหลืออะไรอีกในโลกนี้บางทีอาจจะเป็นซากศพมหาศาลและแม่น้ำโลหิตสายยาวซื่อหาวพูดเมื่อการต่อสู้ระดับราชามตะเริ่มต้นขึ้นโลกทั้งโลกจะแตกเป็นเสี่ยงๆถูกบดขยี้เป็นชิ้นๆแม้แต่ต้นไม้โลกก็ไม่ปลอดภัยไม่สามารถปกป้องจักรวาลนี้ได้ พวกเจ้าทุกคนเตรียมตัวเดินทางไปสถานที่หลบภัยนี่ถือได้ว่าเป็นการสร้างกรรมที่ยิ่งใหญ่พวกเจ้าไม่อาจเข้าร่วมได้ ซื่อหาวสั่ง ซื่อหาวสั่งให้มู่ชิงมังกรแดงวิญญาณวีรชนผีเสื้อจ่าพัดและคนอื่นใช้พลังศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาเพื่อกวาดต้อนผู้คนให้เดินทางไปยังดินแดนปิดผนึกที่พวกเขาเตรียมการไว้ ในเวลาเดียวกันเขาได้ส่งแม่ทัพศักดิ์สิทธิ์ของราชสำนักออกไปเพื่อทำงานที่คล้ายคลึงกัน มีสิ่งมีชีวิตมากมายอยู่ใต้ฟ้านี้เราไม่สามารถช่วยพวกมันได้ทั้งหมดมดเขาสวรรค์พูดเก็บให้มากสุดเท่าที่มากได้ส่งพวกมันไปที่โรงศพทองแดงซื่อหาวพูดภายในโรงศพเป็นโลกที่กว้างใหญ่ไพศาลซื่อหาวเตรียมที่จะดำเนินการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของโลก เพื่อนำสิ่งมีชีวิตในอาณาจักรนี้ออกไปให้มากที่สุดแสงอมตะพุ่งขึ้นโดยการยกมือของซื่อหาวกระดูกมังกรเก้าตัวก็ปรากฏขึ้นในฝ่ามือเขา มันลากโรงศพทองแดงไว้ข้างหลังมังกรแต่ละตัวมีขนาดยาวเพียงสามนิ้วเท่านั้น เมื่อเขามาถึงขอบเขตการบ่มเพาะในปัจจุบันซื่อหาวจึงนับได้ว่ากลายเป็นเจ้าของวิเศษชิ้นนี้อย่างสมบูรณ์ในเวลานี้เขามอบมันให้กับราชันดินแดนปิดผนึกเพื่อให้เขาช่วยเหลือทุกคน หากมีอันตรายร้ายแรงขอให้ผู้อาวุโสดูแลทุกคนให้ปลอดภัยด้วย ซื่อหาวพูดเขาเชื่อมั่นในวิธีการราชันดินแดนปิดผนึกอย่างน้อยสุดพวกเขาสามารถมุ่งหน้าไปยังดินแดนอมตะเพื่อขอความคุ้มครองจากราชาผ่านเขาเตือนมู่ชิงมังกรแดงคนอื่นโดยบอกพวกเขาว่า เมื่อถึงเวลาพวกเขาต้องปฏิบัติตามคำสั่งราชันดินแดนปิดผนึก พวกเขาไม่สามารถออกจากโลกของโรงศพทองแดงโดยไม่ได้รับอนุญาตได้ เจ้ากำลังจัดการเรื่องหลังอยู่อย่างนั้นหรือเปลวไฟในเบ้าตากระโหลกแก้วลุกไหม้อย่างรุนแรงพวกสัตว์ประหลาดโบราณทั้งหมดสามารถเห็นได้จากความตั้งใจของซื่อเหา นี่คือการต่อสู้ของเขาที่ดำเนินผ่านความเป็นความตายถ้าเขาสำเร็จเขาจะกลายเป็นราชามาตะความแข็งแกร่งเขาจะไม่มีผู้ใดเทียบได้แต่ถ้าเขาแพ้นั้นหมายถึงความตายสถานเดียว เพียงแค่วางแผนบางอย่างเท่านั้นข้าจึงสามารถดำเนินการต่อโดยไม่กังวล เสียงซื่อหาวนิ่งสงบไม่มีความผันผวนใดๆทั้งสิ้นหลายปีต่อมาในเก้าส่วนสิบพิภพภูเขาแม่น้ำที่มีชื่อเสียงหลายแห่งได้หายไปพวกมันถูกกำจัดโดยมดเขาสอนมู่ชิงทุกสิ่งทุกอย่างถูกนำเข้าไปในโลกของโรงศพทองแดงบางเผ่าพันธุ์หายตัวไปโดยสมบูรณ์โดยมุ่งหน้าเข้าสู่โรงศพทองแดงอย่างไรก็ตามมีบางเผ่าพันธุ์ที่ไม่เต็มใจจะออกไปโดยยืนการจะอยู่ข้างหลังกำแพงอาณาจักรแตกไปอีกครั้งมีคนเห็นนกดุร้ายสีดำที่เหมือนกับดวงอาทิตย์สีดำมันปลดปล่อยแสงอันมืดมิดกรงเล็บแหลมคมเกือบจะฉีกเปิดอาณาจักรนี้ ไม่มีเวลาแล้วข้าต้องเริ่มตั้งแต่ตอนนี้ซื่อหาวพูดในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเขาได้ปรับสภาพตัวเองอยู่เสมอไม่เหลือเวลาให้เขาสะสมการฝึกฝนอย่างช้าๆเขาต้องเริ่มต้นมิฉะนั้นราชามาตาจะเสด็จลงมาวันนั้นในดาวที่ไม่มีคนอาศัยอยู่นอกโลกซื่อหาวคำรามขึ้นสู่สวงสวรรค์เส้นผมสีดำทั้งหมดเขาโบกสะบัดอย่างวุ่นวายท่ามกลางพลังของความโกลาหล อาณาจักรลับทั้งห้าของร่างกายเขาเริ่มเปล่งประกายในเวลาเดียวกันภายในร่างกายเขามีสัญลักษณ์มากมายส่องประกายสีทองไม่มีสิ้นสุดประตูเปิดขึ้นทีละบานร่างกายเป็นเมล็ดพันธุ์ห้าอาณาจักรลับที่ยิ่งใหญ่ส่องแสงครั้งร่างกายเขาเปิดออกปลดปล่อยรัศมีศักยภาพเขาในระดับสูงสุด ซื่อหาวคำรามสู่สวรรค์โดยใช้กำลังทั้งหมดของเขาเพื่อพยายามก้าวกระโดดครั้งสุดท้าย เขาต้องการฝ่าฟันแปลงร่างและกลายเป็นราชามาตะ ความโกลาหลครั้งใหญ่ของโลกกำลังคืบคลานเข้ามา เขาต้องการความแข็งแกร่งแบบนั้น เขาต้องพังงาดขึ้นทันที มิฉะนั้นท้ายที่สุดเขาก็จะเป็นเหมือนมดในสายตาผู้อื่น ก่อนจะถูกฆ่าตายในท้ายที่สุด ร่างกายสื่อหาปลดปล่อยสายฟ้ามหาศาลออกมา เสียงสวรรค์สั่นสะเทือน ดังออกไปด้านนอก ประตูทุกบานถูกเปิดออกทีละแห่ง อาณาจักรอันยิ่งใหญ่ทั้งห้าของเขา เปล่งประกายทะเลแห่งการเกิดใหม่ในท้องของเขา แสดงการเปลี่ยนแปลงของยินหยาง ร่างกายทั้งหมดของเขาผ้าพายราวกับว่าเปลวไฟอมตะพุ่งขึ้นสู่สวรรค์ ซื่อหาวส่งเสียงคำรามดังลั่น เสียงของเขาทำให้ดวงดาวและจักรวาลสั่นสะเทือน อย่างไรก็ตามนี่กลับไม่เพียงพอจะระงับเสียงคัมภีร์ที่ปล่อยออกมาจากวังเต๋า คนอื่นไม่ได้ยินแต่สัมผัสได้ถึงความยิ่งใหญ่นั้น เขากำลังทะลวงผ่านอาณาจักรรับใหญ่ ทั้งห้ากำลังเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงที่น่าตกใจ อย่างไรก็ตามร่างกายของเขาได้รับการเสียหายแตกร้าวแม้แต่ตัวตน อันทรงพลังของเขาเองก็ฝึกฝนคัมภีร์ที่ไม่อาจยังรู้ ซึ่งมันถูกหลอมรวมเข้ากับเต๋าอันยิ่งใหญ่ของเขา ยังไม่อาจประคองร่างกายเขาไว้ได้ เลือดไหลหยดลงมา ร่างกายซือหาวเต็มไปด้วยใยแมงมุม เปื้อนเลือดนี่เป็นรอยแตกขนาดโจมตีที่อาณาจักรราชามตะความกดดันที่เขาได้รับนั้นน่ากลัวเกินไป ในส่วนลึกของจักรวาลรัศมีความเป็นอมตะที่ไม่วันตายก็พุ่งทะยานทะเลแห่งดวงดาว สั่นสะท้านสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในโลกนี้ตกตะลึง เงยหน้าขึ้นสู่ท้องฟ้า สวรรค์นี่มันคลื่นกระแทกแบบไหนกัน ข้าทนไม่ไหวแล้วข้าจะล้มแล้ว แม้แต่ผู้ฝึกตนที่มีพลังมหาศาลเป็นแบบนี้แล้ว นับประสาอะไรกับคนอื่น ตอนนี้ซือหาไม่สามารถควบคุมพลังตัวเองได้ เขากำลังโจมตีในระดับอาณาจักรราชามตะด้วยกำลังทั้งหมดที่มี เขากำลังจะก้าวกระโดดครั้งสุดท้าย กลายเป็นราชามตะที่ไม่มีใครเทียบได้ เขามาถึงขั้นนี้แล้วจริงๆ กำลังจะบรรลุสถานะราชามตะ ในดินแดนปิดผนึกมีคนพูดพร้อมถอนหายใจ แม้แต่พวกเขาก็ยังอดไม่ได้จะรู้สึกชื่นชม มีผู้เชี่ยวชาญโบราณคนหนึ่ง ของเทือกเขามาตะร่วงหล่นลืมตาขึ้น สายตาเขาเย็นชาจ้องมองไปยังอากาศในเวลานี้ บรรพบุรุษโบราณพวกเราจะลงมือกันไหม มีคนถาม ข้ามีกรรมมันยิ่งใหญ่กับเจดีย์นั่น แม้ว่ามันจะเข้าสู่ประตูบรรพกาลไปแล้ว แต่หากมันสามารถรอดชีวิตกลับมา นั่นจะเป็นปัญหาใหญ่ของพวกเราอย่างแน่นอน ในดินแดนปิดผนึกแห่งนี้ แม้แต่ผู้ฝึกฝนที่ไม่บรรลุความเป็นอมตะก็สามารถมีชีวิตอยู่ได้นาน มันกลายเป็นดินแดนบริสุทธิ์อันยิ่งใหญ่โดยราชันดินแดนปิดผนึก ที่นี่สามารถเทียบเคียงได้กับราชามตะเลยทีเดียว รัศมีพลังดินแดนนี้สามารถเทียบได้กับอาณาจักรเซียนโดยไม่ด้อยกว่า ไปจุดตะเกียงนั้นเราสามารถแจ้งอาณาจักรเซียนเกี่ยวกับสถานการณ์ที่นี่และให้พวกเขาลงมือจัดการเองเสียงเย็นและเยือกแบบนั้นดังมาจากดินแดนบรรพบุรุษของเขาอมตะร่วงหล่น หลังจากราชันดินแดนปิดผนึกของเขาอมตะร่วงหล่นพูดแบบนี้เขาหลับตาที่เย็นชาลงร่างกายเขาถูกปิดผนึกและกลับไปนอนหลับอีกครั้งตะเกียงจางๆถูกจุดขึ้นโครงของมันทำมาจากกระดูกฐานทำด้วยทองแดงมันปลดปล่อยไฟสีเขียวกระพริบอย่างต่อเนื่อง ตะเกียงโบราณประเภทนี้ถูกจุดขึ้นในดินแดนอมตะสื่อสารกับสถานที่ลึกลับแห่งหนึ่งในดินแดนอมตะ ตะเกียงโบราณวางอยู่บนแท่นบูชาหลังจากนั้นไม่นานสถานที่แห่งนั้นก็ผ้ามัวเกิดเป็นรอยแยกที่ว่างเปล่าไม่มีสิ่งมีชีวิตผ่านไปได้แต่สามารถส่งข้อความได้ข่วงกำลังจะทะลวงเข้าสู่ระดับราชาอมตะมันเป็นเพียงข้อความสั้นๆที่ไม่เจือปนอารมณ์ใดๆ แล้วตะเกียงนี้ก็ดับลงสิ่งมีชีวิตในดินแดนปิดผนึกแห่งนี้ถอยห่างออกจากที่นี่ ผู้คนในดินแดนอมตะไม่สามารถสงบสติอารมณ์ได้ต่อไปข้อมูลชิ้นนี้ถูกส่งไปยังตระกูลโบราณที่มีอำนาจมากมายแน่นอนรวมไปถึงตระกูลราชามตะด้วยเฮน่าสนใจเขากำลังโจมตีระดับราชามตะตั้งแต่อายุยังน้อยข้าควรพูดว่าเขามีความมั่นใจหรือเขากำลังรนหาที่ตายดีการสะสมระดับพลังของเขาน้อยเกินไปใครบางคนพูดพร้อมหัวเราะนี่คือครึ่งก้าวราชามตะ หลายคนรู้ว่าข่วงกำลังทำแบบนี้เพราะเขาอยู่ภายใต้แรงกดดันจากข้อจำกัดด้านเวลา เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเลือกแบบนี้บางทีอาจมีโอกาสที่เขาจะประสบความสำเร็จได้จริงๆอีกคนพูด ผลกระทบของเรื่องนี้ยอดเยี่ยมมากบุคคลรุ่นก่อนต่างพูดคุยกันขณะบุคคลรุ่นหลังของอาณาจักรเซียนต่างจ้องมองกันและกันอย่างว่างเปล่าไม่สามารถพูดด้วยความตกใจได้นี่เป็นเรื่องจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับหาวก้านพานยี่ฮั่นเทียนและคนอื่นที่เผชิญหน้ากับซือหาวมาก่อนพวกเขาทั้งหมดตกตะลึงย้อนกลับไปตอนนั้นพวกเขายังคงเป็นคู่ต่อสู้ของเขาแต่แล้วตอนนี้ล่ะห่วงนั้นดุร้ายเกินไปจริงๆในเวลาที่เขากล้าจะโจมตีอาณาจักรอมตะโดยวัยไม่กี่พันปีเท่านั้น มันช่างน่ากลัวอะไรแบบนี้ในขณะเดียวกันพวกเขายังไม่บรรลุความเป็นอมตะด้วยซ้ำผู้อมตะที่ถูกเนรเทศซือยี่หวีโต้องค์หญิงเหย่าเย่ชิงเย่และคนอื่นต่างตกตะลึงไม่ได้ยินเรื่องนี้เช่นกันพวกเขาสั่นสะเทือนและตกใจไม่รู้จบผ่านไปไม่กี่ปีเองทว่าซือหาวมาถึงระดับนี้แล้วพวกเขาเข้าสู่ดินแดนอมตะเพื่อค้นหาโอกาสในการบรรลุความเป็นอมตะในอาณาจักรที่พวกเขามองว่ามีทรัพยากรสภาพแวดล้อมที่ดีกว่าอย่างไรก็ตามใครจะคิดว่าผู้ที่ยังคงอยู่ในดินแดนด้านล่างเพียงคนเดียวอย่างข่วงจะรำหน้าพวกเขาจริงๆความวุ่นวายที่เกิดขึ้นมากเกินไปในขณะที่ผู้เชี่ยวชาญของอาณาจักรเซียนต่างให้ความสนใจกับเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดบางทีเขาอาจจะมีโอกาสบรรลุสถานะราชามตะจริงๆนี่คือสิ่งที่ราชามตะพูดกันกับตัวเองนี่เป็นครั้งแรกที่มีคนระดับนี้สรุปสถานการณ์ของเขาภายในคฤหาสน์ตระกูลหาวเฉินมีร่างพามัวนั่งอยู่บนอาสนะสวดมนต์มีพลังแห่งความโกลาหลหมุนวนอยู่รอบตัวเขาราวกับว่าเขามีตัวตนมาตั้งแต่ยุคสมัยสร้างโลกไม่เคยเคลื่อนไหวออกจากสถานที่แห่งนี้ ทันใดนั้นเขาก็ยกมือขึ้นฝ่ามือพุ่งเข้าสู่ท้องฟ้าแต่ไปได้ดวงดาวไร้ขอบเขตทุกคนเห็นมือขนาดใหญ่ที่เปิดประตูอาณาจักรเซียน อาราชามาตาฮาวเฉินกำลังปรากฏตัวเขากำลังจะเปิดประตูอาณาจักรเซียนเป็นไปได้ไหมว่าเขาจะมุ่งหน้าไปยังอาณาจักรเบื้องล่างเสียงร้องเตือนดังขึ้นโลกทั้งใบสั่นสะเทือนบรรดาผู้ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญที่แท้จริงและบรรดาผู้ที่บรรลุความเป็นอมตะต่างสัมผัสได้ถึงบางสิ่งจากนั้นทุกฝ่ายก็สั่นสะท้านทุกคนใต้ท้องฟ้าล้วนหวาดกลัวในเวลาเดียวกันภายใต้คฤหาสน์ราชามาตาอีกแห่งราชามาตาไทสือก็ลืมตาขึ้นเหมือนกันในห้องศีราที่มืดครึ้มสายฟ้าสองเส้นฉีดผ่านความว่างเปล่าออกจากดวงตาเขาเขายังเอื้อมมือใหญ่ไปถึงอาณาจักรไร้ขอบเขตและเปิดประตูอาณาจักรเซียนอีกบานหนึ่งราชามาตาไทซื้อก็เคลื่อนไหวเช่นกันควงจบสิ้นแล้วราชามาตาผู้ยิ่งใหญ่สองคนต้องการจะหยุดเขาจากการบรรลุสถานะราชามาตะทุกคนในดินแดนอมตะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นราชามาตาผู้ยิ่งใหญ่สองคนกำลังเคลื่อนไหวโดยไม่ให้โอกาสเจ้าหนูอาณาจักรล่างนั้นกำลังจะจบชีวิตเขาด้วยมือของตัวเอง ในส่วนลึกจักรวาลร่างกายซือหาวเต็มไปด้วยเลือดแต่รัศมีพลังกลับแข็งแกร่งขึ้นทักษะเต่าพัฒนาขึ้นมีประตูที่เปิดอยู่ในร่างกายเขาทีละบานคลังสมบัติร่างกายของเขาถูกเปิดออกความสามารถอันศักดิ์สิทธิ์ทุกประเภทและความลึกลับอันลึกซึ้งของสัญลักษณ์ที่ไม่มีสิ้นสุดถูกจารึกไว้ในเลือดของเขาแกะสลักไว้ในกระดูกของเขามันเป็นสัญลักษณ์เต่าอันยิ่งใหญ่ที่ผ้าพายไม่สิ้นสุดที่วิ่งผ่านตัวเขาไม่หยุดเขาก้าวไปข้างหน้ากำลังเข้าสู่อาณาจักรราชามาตะโดยประสงค์จะเจาะผ่านโซ่ตรวนเหล่านี้ไปถึงระดับสูงขึ้นเสื้อหาวอดทนต่อความทุกข์ทรมานเขาทำสิ่งเหล่านี้เร็วเกินไปและสะสมพลังรวมไปถึงประสบการณ์เขายังไม่เพียงพอตอนนี้การโจมตีกำแพงที่แข็งแกร่งอาณาจักรราชามาตะทำให้ร่างกายเขาไม่สามารถทนรับแรงสะท้อนกลับได้ ต้องบอกว่าแม้แต่ร่างกายที่ไม่เสื่อมสลายของเขายังเริ่มแตกละเอียดเลือดที่ร่วงหล่นไหลลงมาด้วยความแวววับสีทองจางๆเส้นผมของเขาปลิวว่อนอย่างวุ่นวายเขาจะยอมรับความพ่ายแพ้ได้อย่างไรตอนนี้แม้แต่ผมยาวของเขาก็เปล่งประกายราวกับถูกหล่อหลอมด้วยทองคำ ข้าจะไม่มีวันพ่ายแพ้ซือหาวคำรามออกมาทำทุกอย่างที่ทำได้หวังว่าเขาจะผ่านมันไปได้ในที่สุดเขาต้องการบรรลุสถานะราชามตะเมื่อเขาทำตามขั้นตอนนี้แล้วโลกอันกว้างใหญ่ทอดยาวไปข้างหน้าเขาเขากลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งสุดในโลกไม่มีผู้ใดสามารถตัดเส้นทางเขาได้ อย่างไรก็ตามถ้าเขาล้มเหลวมันก็จะเป็นนรกที่ไม่มีสิ้นสุดร่างกายและเต๋าจะพังพินาศราวกับแสงที่ดับลงสัญลักษณ์เต๋าที่ยิ่งใหญ่ไม่มีสิ้นสุดบทขยี้จากทุกสิ่งทุกทิศทางมีสัญลักษณ์เต๋ามากมายที่เข้ามาจากโลกภายนอกถูกเพิ่มเข้าไปในร่างกายเขาเมื่อมาถึงอาณาจักรของความเป็นอมตะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่คาดไม่ถึงสิ่งที่ปรากฏในอดีตและปัจจุบันทุกสิ่งได้เคยปรากฏมาก่อนกฎธรรมชาติทุกประเภทระเบียบสวรรค์ปัตตภีทั้งหมดนี้จะบทขยี้ตัดสินเขามันยากจริงๆที่จะผ่านมันไปได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีแนวโลกที่ที่กำลังจะประสบกับยุคไร้การฝึกฝนทำให้เกิดกรรมที่ยิ่งใหญ่กว่าการลงโทษที่ลงมานั้นทรงพลังที่สุดส่งผลให้ร่างกายและวิญญาณอาจจะเสียชีวิตได้ตลอดเวลา ส่วนหนึ่งของร่างกายซือหาวระเบิด กลายเป็นหมอกเลือด เขาฝึกฝนคัมภีร์ที่ไม่อาจหยั่งรู้ แต่ร่างกายเขารู้ว่าแข็งแกร่ง และไม่แตกหัก ยังคงไม่สามารถต้านทานแรงกดดันประเภทนี้ได้ อย่างไรก็ตามซือหาวยังคงเป็นซือหาวที่ต่อต้านส่วนเขาเปล่งเสียงคำรามเบาๆรัศมีรอบตัวไม่รู้จบ นี่เป็นของดีของการผสมผสานวิธีการนับไม่ถ้วน สร้างระบบการบ่มเพาะของเขาเอง ทันทีจากนั้นในรัศมีศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่อาจดับได้ เขาได้หลอมร่างกายใหม่ รวบรวมหมอกสีเลือดทั้งหมด สร้างร่างกายขึ้นมาใหม่ ยิ่งกว่านั้นพลังปฐมแห่งความโกลาหลก็พุ่งสูงขึ้นราวกับเตาหลอม หล่อหลอมร่างกายเขา เขาไม่ธรรมดาจริงๆ อาจไม่มีโอกาสประสบความสำเร็จก็ได้ ในดินแดนปิดผนึกสัตว์ประหลาดโบราณเหล่านั้นอุทานออกมาด้วยความชื่นชม พวกเขาค้นพบอย่างน่าตกใจว่าร่างกายซือหาวมีพลังมากกว่า สิ่งมีชีวิตระดับขั้วอมตะไปแล้ว เขาสามารถต่อต้านการทุบตีได้ทุกครั้งที่ถูกบดขยี้ก็จะได้รับการฟื้นขึ้นมาใหม่ ความลึกลับที่ลึกซึ้งของสวรรค์ อดีตปัจจุบันและสัญลักษณ์เต่าที่ยิ่งใหญ่ทั้งหมดปรากฏขึ้น แม้จะถูกทุบเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เขายังสามารถสร้างร่างกายขึ้นใหม่ได้ นี่คือการทำลายล้างแต่ถ้าเขาไม่ตายมันจะกลายเป็น ประเภทของการแบ่งเบาการบรรเทาแทน ร่างกายซือหาวได้รับการขัดเกลาอย่างไม่รู้จบด้วยพลังปฐมแห่งความโกลาหล มันทำให้ร่างกายเขาแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ เขาประสบความสำเร็จร่างกายเขาผ่านไปแล้ว สามารถทนต่อการตัดสินและการทดสอบได้ อย่างไรก็ตามกุญแจยังคงเป็นวิญญาณดั้งเดิม การทดสอบนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ส่วนมากจะสิ้นสุดอยู่ที่ขั้นตอนนี้มีผู้เชี่ยวชาญพิเศษบางคนในดินแดนปิดผนึกเริ่มสนทนาเบาๆ หากใครต้องการจะบรรลุสถานะราชามตะ กุญแจคือวิญญาณดั้งเดิมนั่นเอง หากใครต้องการเลื่อนระดับพลังที่ต้องบรรลุจากวิญญาณดั้งเดิมเสียก่อน ร่างกายซือหาวมีพลังโดยกำเนิด ตอนนี้ประสบกับความสำเร็จในการทนต่อการทดสอบได้แล้ว อย่างไรก็ตามหากวิญญาณดั้งเดิมถูกฆ่าตายในท้ายสุด มันก็จะสูญเปล่า เขาค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่บ้าง หากเขาไม่กดดันให้ทะลวงในตอนนี้ เพียงแค่รับโอกาสนี้หลังจากปรับแต่งจิตวิญญาณดั้งเดิม เขาให้มากกว่านี้ เขาก็จะถือเป็นหนึ่งในสิบอสูรผู้ยิ่งใหญ่แล้ว ถึงอย่างนั้นก็ยังยาก เขาจะไม่ประสบความสำเร็จมีคนส่ายหัว มีเต่าที่ยิ่งใหญ่ไม่มีสิ้นสุดระหว่างสวรรค์และปัตตภีมีบางส่วนที่เกิดขึ้นในอาณาจักรนี้ บางส่วนเข้ามาทางกำแพงอาณาจักรจากนั้นทั้งหมดพุ่งไปที่ศีรษะซือหาว ซือหาวตกใจมากการบรรลุสถานะราชามตะ ยากขนาดนี้เลยหรือ ในสุดเขาเข้าใจว่าเขาบ้าแค่ไหน เขาเสี่ยงแค่ไหน เขากำลังเดิมพันด้วยชีวิตของเขาจริงๆ วันนี้เขาอาจตายที่นี่ เต่าผู้ยิ่งใหญ่บางส่วนกลายเป็นริ้วแสงซึ่งปกคลุมกำหม่อมของเขาทำให้เขาสั่นสะเทือนจนร่างกายสั่นสะท้าน เลือดไหลออกมาจากทวารทั้งเจ็ดของเขา ซือหาวไม่ได้ทางหลีกเลี่ยงสิ่งนี้ได้จริงๆ เขาทำได้เพียงแค่เผชิญหน้ากับมันเท่านั้น ในทันทีที่ซือหาวอดทนต่อการทิ้งระเบิดของเต่า ครั้งใหญ่หลายสิบครั้ง กระโหลกศีรษะของเขา แตกออกแม้แต่วิญญาณดั้งเดิมของเขากำลังจะกระจายออกไปเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสอย่างคาดไม่ถึง เขาแข็งแกร่งมากจริงๆการสามารถทนต่อการโจมตีหลายครั้งในวัยนี้เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจอยู่แล้วอย่างไรก็ตามถ้าเขายังคงเป็นแบบนี้ต่อไปการจะเป็นราชามาตะนั้นอาจเป็นเรื่องยากแต่การจะเป็นอสูรผู้ยิ่งใหญ่นับว่าไม่มีอะไรไม่มีปัญหา มีคนกล่าวด้วยความชื่นชมทันใดนั้นสวรรค์และปฐพีสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงสิ่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากริ้วแสงแห่งเต่าผู้ยิ่งใหญ่แต่มาจากภูมิภาคอื่นประตูปรากฏขึ้นที่นั่นมือสีเหลืองเอื้อมออกมา มือขนาดใหญ่นี้มีขนาดใหญ่เกินกว่าจะเปรียบเทียบได้ ค่อยๆกดไปที่ซือหาวทันใดนั้นบางสิ่งที่ไม่คาดคิดก็ปรากฏขึ้นมา ในอาณาเขตของดวงดาวอันยิ่งใหญ่นั้นไม่ทราบว่ามีดวงดาวกี่ดวงเมื่อผ่านมือนี้เข้าใกล้ทุกอย่างก็ระเบิดท้องฟ้ายิ่งใหญ่ไพศาลกลายเป็นดินแดนแห่งความพินาศทันทีดวงดาวนับไม่ถ้วนระเบิดฝุ่นจากทะเลดวงดาวกระจัดกระจายไปทุกแห่ง นี่มันพลังอะไรกันแน่ผู้คนในโลกต่างตกตะลึงถ้าไม่ใช่เพราะซือหาเพิ่งปรับสภาพร่างกายเขาผ่านการพิพากษาของสวรรค์ได้สำเร็จ ร่างกายเขากลายเป็นไม่เสื่อมสลายไปแล้วฝ่ามือนั้นยังคงทำให้เขาแหลกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยและพินาศที่นี่ฝ่ามือนี้ดูช้ามากแต่มันดุร้ายเกินไปพลังของมันไม่มีสิ้นสุดแม้จะเป็นกรณีซือหาวก็ยังได้รับบาดเจ็บสาหัสร่างกายเขาเต็มไปด้วยเลือดมีรอยแตกทั่วร่างกายเขาร่างกายและวิญญาณของเขาเกือบจะถูกรบโดยฝ่ามือที่เชื่องช้าของราชามาตะ วิญญาณดั้งเดิมของซือหาวเริ่มไม่เสถียรเกือบจะระเบิด อย่างไรก็ตามเขาจู่โจมสุดขีดไม่สามารถวอกแวกได้แม้ว่าเขาจะโกรธแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ซือหาวปลดปล่อยเสียงคำรามดังกึกก้องเหมือนสัตว์ป่าที่บาดเจ็บกรีดร้องขึ้นไปในสวรรค์เขามาถึงจุดวิกฤตแต่กลับมีคนลงมือขัดขวางจริงๆราชามาตะมาแล้วนี่คือข้อสรุปทุกคนมีเพียงราชามาตะเท่านั้นที่มีความสามารถยิ่งใหญ่ระดับนี้ โอเคครับเจอกันหน้าคลิปหน้าของครับ